ตัวไหนดีเนี่ย
นี่นะครับผม เรามารวม
เฮ้ยถามหน่อยข้างใน safe ล่างออกไงวะเนี่ย
เรามารวม clan อยู่ safe ล่างนะครับ นี่นะครับ
เฮ้ย safe ล่างออกตรงไหนวะ
อะไรนะ
ดัมมี่ ห้าเจ
เฮ้ยมันเยอะไปไหนวะเนี่ยไอ้สัส
นี่คือพวก clan คอนะครับ
ไปลบทิ้งแป๊บนึง
นี่นะครับ กูกูกูทั้งหลายนะครับ กูแจ็คนะครับ นี่นะครับ เราจะมาทัวร์ล็อกกี้นะครับ
ตาล ตาลตาลตาลอัดอยู่ป่ะ
ครับผม อัดอยู่ครับ
เยสวิ่งออก safe เลยป่ะล่ะ
แล้วแต่นะครับ นี่นะครับ มีคนออก safe ไปคนนะครับ ดูนะครับกูแจ็คกูแจ็คกูแจ็คดัก
เฮ้ยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ
safe นะครับ กูแจ็คนะครับ ฮิตแมนนะครับ ดัก safe นะครับ นี่นะครับ กูแจ็คนะครับ นี่นะครับ ดูหน้าไว้ดีๆนะครับ นี่นะครับ กูแจ็คนะครับ
ตัดไปเลย
เอาอีกแล้วนะครับ เขายิงเข้ามาอีกแล้ว อันนี้ผมอัด อัดอยู่นะครับ เพราะว่า เมื่อกี้เขาดักตัวผมไปตัวนึงแล้วนะครับ ผมมีสองคลิปครับ เดี๋ยวผมลงอีกคลิปนึงครับ นี่นะครับ กูแจ็คนะครับ ฮิตแมนนะครับ
แบนครับแบนครับ
โอเคนะครับ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ